มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพอมอง
นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่บ่ายสามนะครับ นี่ครับ ที่จริง อยู่ตรงนี้มัน จะ ห้านาทีแล้วนะครับ นะครับ แยกเอ่ออาจนรงค์นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นอะไร นะครับ เผื่อตำรวจเข้ามาจับนะครับถ่ายไว้เป็นหลักฐานไว้ก่อน <laughs> ท่านผู้ชมก็เป็น พยานให้ผมด้วย <laughs> นะครับ คือ มันติดเวลานะครับบ่ายสามนะครับแต่ผมออกมาก่อนบ่ายสามนะครับท่านผู้ชม ออกมาก่อนบ่ายสามครับ เบิ่งทางซ้ายก็สิฮะ เอา เอาลงไป โอ้ยแบบภาคเลยท่านผู้ชมเลย นี่ครับ ดูกระจกนะครับขออภัยนะครับฝนตกฝุ่นทั้งฝุ่นแป้งนะครับเนี่ย นี่ครับ คือผมไม่ได้ออก ไม่ได้ออกโทเวนะ นะครับคือมันขึ้นไม่ทันครับ ขึ้นโทเวไม่ทันนะครับท่านผู้ชมก็เลยออกทางบางนานะครับ ยังอีก ออกทางบางนานะครับ ผมยังไม่ทันได้เอางานเลย แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมขออภัยครับ นี่ครับไปแล้วครับผม หมุนออกมาเอา ยังไม่ยังกับไปให้เราเด้อนี่ ไม่อยู่นะครับ นี่ครับ รถโคตรเยอะเลยครับท่านผู้ชมดูเอานะครับ <laughs> โคตรก็โคตรเยอะเลยอ่ะ <laughs> อันนี้เขาเรียกถนน อ่าตั้งแต่เวลา อ่าสี่โมงขึ้นไปนะครับเดินรถทางเดียวก็คือให้เดินทางนี้นะครับท่านผู้ชมออกอย่างเดียวนะครับ ออกอย่างเดียวผมเคยเห็นอยู่เขาจะเอากลวยเอาเอาอะไรมาตั้งไว้หน้าปากซอยเลยนะครับตรง ตรงแยกไอ้สัมภวุฒินั่นนะ นะครับ เขาจะเอา เลนขาเข้ามาเขาจะเอากลวยตั้งไว้เลย นะครับผม นี่ก็ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศตอนออกนะครับออกแบบ ออกแบบกึ่งติดเวลา อย่างคือได้กอดกัน เห็นบ่ เมา เมาแล้วแพม คือออกแบบกึ่งติดเวลานะครับตอนนี้ก็คือติดมาแล้วนะครับ ถ้ารถมันไม่ติดนะครับป่านนี้ผมก็ คงออกไปแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าฝนไม่ตกนะครับท่านผู้ชม ป่านนี้ผมก็คงจะถึงวังน้อยแล้วนะครับบอกตรง นะครับ มาแต่ตั้งแต่ผ่านไปไอ้ตรงแยกไอ้นั่นมาได้นะครับก็คือออกมาได้อยู่ดอกพี่น้องออกมาได้นะครับ มาทางนี้ก็เจ้าก็สิใส่ดุลพินิจในการเบิ่งอยู่หรอไหม นะครับขออภัยที่ไม่ได้จับกล้องอ่า สายไปสายมาให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ ด่วนอย่างเดียวครับ อ่าขาเข้ามาก็จะเป็น พระเจ้าเข้ามามันกับว่าท่านได้บ่ายสามนี่ทีนะเนี่ยที่เห็นแลนมาอยู่ตอนน่ะ นะครับ ผมออกผมก็มันยังไม่ถึงบ่ายสามนะครับผมมีหลักฐานด้วยนะครับท่านผู้ชมผมออก ไม่เชื่อก็ ลองไปเอากล้องของท่าเรือมาดูเลยนะครับ ผมออกจากนั่นเหลือสิบนาทีด้วยซ้ำนะครับผมมาติดอยู่อ่าตรงแยกตรงหน้าป้อมอ่ะเห็นปะแยกอาณาลงนะครับผมก็ กลัวว่าเขาจะเดินมาหาเนาะ กลัวว่าเขาจะมาเดินมาจับเนาะ ผมถ้าจับผมก็จะมีอ่า หลักฐานให้เขาดูนะครับก็คือ นี่ครับผมถ่ายวิดีโออยู่เลยครับป่าที่วางเห็นเลยแล้ววะปืนดีเอ้ยเป็นจริง <laughs> กันเขามาครับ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 ไอ้เจ้าเหรอวะ <laughs> ขาออกนะครับท่านผู้ชมนี่ขาออกอ่าถนนรถไฟสายเก่า นะ ที่เขาเจ้าเอื้อนกัน ทำไมไม่ออกโทเวนะครับคือมันขึ้นไม่ได้แล้วนะครับไปหนีไปได้ไปนอนที่พุ่นละสามทุ่มสี่ทุ่มพุ่นละยังออกได้ นะครับ ถามว่าทำไมไม่ไม่ ไม่ติดเวลารออยู่ทำไมไม่ติดเวลารออยู่ข้างใน อ่าผมจะว่ายังไงอ่ะถ้า สามทุ่มนะครับเผลอๆผมได้ปูนแล้วได้ซ้ำแมนบ่ อ่านะครับสามทุ่ม เผลอๆผมอาจจะได้ปูนแล้วนะครับ อาจจะถึงปากช่องหรือไม่ก็โคราชด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชม อ่า ถ้าเรามาเริ่มต้นจาก จากอ่าตรงนี้นะครับ สามทุ่มเริ่มต้นจากท่าเรือเนาะ สามทุ่มออกจากกรุงเทพไปนะครับ รับประกันครับ คุณจะถึง อ่าโรงงานปูนนะครับเที่ยงคืนเที่ยงคืนกว่าได้ซ้ำเกือบตีหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้มาเอาปูนทีนี้เอาปูนกับวันวาได้เลยที่พี่น้องนะครับ ต้องไปรอคิวรออะไรอีกนะ กว่าจะได้ก็จะอยู่ประมาณ ตีสามถึงตีสี่นะครับเวลานอนอยู่ไหนครับ อ่าไม่มี นะครับ เวลานอนไม่มีนะครับ แล้วทีนี้ก็ จ้ำแล้วครับอะไรจ้ำลูกจ้ำแล้วจ้ำลูกจ้ำบึดจ้ำบึดแล้วครับเออ จ้ำแล้วครับพี่น้องวันจ้ำเขาดิวันจ้ำปนนี่นะครับหมายถึงเร่งนะเร่งนะ อ่า ภาษาอีสานเอิ้นจ้ำ จ้ำเนี้ยเฝ้าเนี้ยนี่นะ นะครับ ก็เลย อ่า ออกมาก่อน ออกมาเลยนะครับ ออกมาก็พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศขาออกด้วยแหละนะครับ โอ้รถเดียกาคันนี้ไหม งามเถอะวะเห็นบ่ครับพี่น้อง รถพ่วงตัวนี้ไหม รถธัญทิพย์นะครับเนี่ยพี่ชายผมขับอยู่นี่แหละ ไปเรียนร่วมเพิ่นนะครับ ออกรถเจ้าของไปเรียนร่วมทำข้าเจ้านี่แหละ เรียนน้ำ มีน้ำขายว่าสัตว์ นี่นะครับล็อกรถไว้ก่อนถ้ามีคนขึ้นมานั่งนำเนื้อตัวนะครับผมจะเอาให้ท่านผู้ชมดูนะครับยังไม่ได้ปัดกวาดทำความสะอาดเลยดู มีแต่แป้งนะครับไม่อยากพากเลย ผมล้างเลยถ้าขาผมก็ขึ้นรถเลยว่ะนะดูอันนี้ เห็นปะ ยังไม่ได้เก็บกวาดยังไม่ได้นั่นเลยนะครับก็คือ ตุ้มตุ้มผ่าแล้วก็ ขึ้นรถเลยนะครับ ถ้าฝนตกลงมาก็คือผ้าใบเปียกอีกนะครับนี่เดี๋ยวผมจะไปมัดข้างนอกแล้วกัน เฝ้าขักแท้ทีโอ้ยใจขี้วางเลยเนาะท่านผู้ชม คือทำงานกับผมอ่า สิมาต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมบ่ได้วันเถอะ อ่า คือผมเป็นคนแบบปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บนะ เฝ้าเฮ็ดเฝ้าเลี้ยวนะครับ อ่า มีอยู่คนหนึ่งที่มากับผมนะครับ ช้าอืดอาดมากเลยนะครับ ไอ้น้องชายนะครับน้องชายผม ให้แล้วก็แล้วโอ้ยดอกมึงก็ ยางเนี่ยมันเป็นเอ็นมีเอ็นมีอย่างก็นั่นนะที่เฝ้าไปอย่างยังจะ โอ้ย ผมเราว่าอยากได้ยินเลยครับว่าสิเฝ้าไปอย่างเนี่ยคำมูนะ มันต้องกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับมันถึงจะ ถึงว่าถึงแม้ว่ามันจะ อ่ารีบเฝ้าไปกับซ้ำเก่าอ่าเอาไปกับไปถ่ากันอยู่คือเก่าจีนะ ไม่ได้ครับคือกับผมต้องต้องรีบไปก่อนดูดูบางฝุ่นรถคันนี้ครับ รถเกียร์ซ้ายครับไฟท้ายก็งามแล้ว ไฟท้ายก็ไม่แพงนะครับโอ้หัวยาวซ้ำตัวนี้ไหม มาตรฐาน นี่ครับ ถ้าจะเอาให้ถึงเอ่อปากทางเล็กอ่ะ คงจะนานนะครับท่านผู้ชมโอ้ปลาคือหลายเด้อพี่น้องมันก็เจ้าเลี้ยงเดี๋ยววะ เห็นปะ ปลาใน ในนั่นเนี่ย มันเป็นคลองหลงเข้ามาคลองหลงเอิญ <laughs> อันบ้านเขาก็ซี่หลงเหรอพี่น้อง <laughs> อืม เราไว้งั้นเหรอยังเมียนเมียน นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ไลน์เอางานเลยนะครับไปเลยกวนผู้สาวไปเลยครับไปเลย แมนว่าแมนดอกว่าไปเอารถ เออ นี่นะครับชีวิตนะครับ ถ้าลองบ่เฝ้าเบิ่งตีเนี่ยได้นะครับคือแบบไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ ค่อยๆเก็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเอางานผมงุนงิดบางครั้งเลยผมบอกเลย ถ้าเป็นลังถ้าเป็นบางคนอ่ะถ้าเป็นไอ้กับเจ้าที่มาน่ะ รับรองว่า บางงานนี่ถือเขาแซงคิวแท้นะครับ คือแกช้ามากท่านผู้ชม ช้าแล้วทีนี้มาใส่อารมณ์ใส่เมียดิ ผมเห็นอยู่เมื่อกี้ ผมว่าจะบอกถ้าเจ้าถ้าเจ้าอัน อันเฝ้าอันคือบ่เฮ็ดตั้งแต่ที่แรกๆแต่เนี้ยเจ้ามาเขี่ยวเอาอย่างย้ำมึงที่แต่เนี้ย เกี่ยวกับตือรือล้นนะพี่น้องเฝ้าบ่ของบ่คือนะพวกเจ้ากูอยากว่าเฝ้าบ่ของบ่คือ เออ ขนาดผมเก็บที่หลังมันผมยังเลี้ยวก่อนมันเลยนะครับ ขนาดลงของเลี้ยวก่อนผมอีกที่ว่างั้นอ่ะไม่ออกนะครับไม่ออกมา อ่า ทั้งๆที่มันไม่ติดเวลานะ คือไม่ไม่ออกมา <laughs> ทั้งทั้งทั้งที่มันไม่ติดเวลานะ แต่เขาไม่ออกมานะครับคันที่ลงข้างหน้าต่อหน้าผมมัน โอ้โหแบบ แล้วทีนี้ไม่จ้างเลยนะครับไม่จ้างคนช่วยนะครับอ่ากูเก่งกูทำได้ก็ทำได้อยู่นะครับ แต่ว่าผู้เขาเจ้าถ่ายทั้งหลังเจ้าที่มันใจที่ขาดอ่ะเห็นบ่ฝนตกค่ำซ้ำ นี่นะครับผมถึงบอกว่า ให้เตรียมการเตรียมอย่างไว้นะครับท่านผู้ชม นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง